กลับมาแล้วทุกคนต่อจากเกม Minecraft ของเราใน EP ที่ 2 กันเช่นเคยสวัสดี skeleton 2 ตัว โอเค มาหลังจากที่ part ที่แล้วนะครับผมที่เรา <laughs> เดี๋ยวช่วยด้วยมาตีผมมาตีผมเดี๋ยวไอ้เขียวนี่ไม่เกี่ยว อย่าพึ่งเหมือนเราแค่จะเข้าบ้านเอ้ย เชี่ย creeper ไม่ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ไหม creeper ผมจะเปิดแล้วผมจะวิ่งออกไปนะเฮ้ยถ้ามึงระเบิดบ้านกูเสียใจนะ อย่าเย้อะไรครับอะไรครับอะไรครับอะไรอะไรครับอะไรครับอะไรครับมึงมาที่เล่าโถ่เอ้ยอ่ะตายไป มาอีกตัวหนึ่งเฮ้ยผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าไอ้แมงมุมมันสามารถตีข้ามบล็อกนี้ได้ด้วยแสดงว่าบ้านหลังนี้นี่มันก็ไม่ได้ปลอดภัยแบบว่า 100% อย่างที่เราตั้งใจคิดเอาไว้ใช่ไหมโอ้โธ่บ้านโง่ๆโอเคมาทุกคน part ที่แล้วโอ้พระเจ้าดูนี่สิผมมีอะไรมากมายในบ้านหลังนี้อันนี้เผาไป3ชิ้นมีไหมมีอันนี้10ก้อนมีนี่6ก้อนอันนี้6ก้อนอันนี้4ก้อนถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดนะแร่ที่ดีและหายากคือไอ้เจ้าแร่นี้ ฮะ น่าจะ damage เยอะนี่อ่ะ11 damage 9เท่ากันใช่ไหม แร่เนี้ยน่าจะหายากสุดแล้วก็มันจะมีแร่ตัวหนึ่งที่มันอันเนี้ยเอาไว้ทำอะไรวะ อันนี้แร่เรืองแสง12 damage 10แสดงว่าแร่นี้ดีสุดทุกคนนี่แล้วไอ้แร่เนี้ยตัว U อ่ะผมจะดูความดีหรือไม่อ๋ออันนี้ไม่สามารถ craft อะไรได้นะครับเอาไป craft เป็นเจ้านี่โอเค เดี๋ยวใน part นี้เนี่ยผมเราเนี่ยจะมาอัปเกรดบ้านนิดนึงเพราะว่าบ้านของเราเนี่ยมันหลังไม่ใหญ่โตใช่มันคือมันหลังเล็กนั่นแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันยังไม่มีอะไรดีๆเลยเว้ยไปเอานี้ไปแล้วก็เอานี้มาแล้วก็เผาไว้ เรียบร้อยแล้วก็จะปล่อยเอาเผาไว้แบบนี้นะครับเดี๋ยวพี่ว่าเราควรที่จะต้องขยายบ้านขึ้นมาหน่อยเนาะโอ้ต้นไม้เริ่มโตแล้วอะ ตอนนี้เรามีเหล็กอยู่นิดหน่อยเรามีอันนี้อยู่นิดหน่อยครับนี้ขึ้นมาอีกอันนี้แล้วก็รอนี้แล้วก็รอเผาเหล็กด้วยผมจะทำเตาเผาอันนี้อีกเพิ่มอีกสักหนึ่งอันละกันเนาะเดี๋ยว part เนี่ยผมว่าผมจะเผาทองเรามีอยู่32ก้อนเนาะในนี้มีบ้างไม่มี32ก้อนเนี้ยเดี๋ยวเราจะเอาไปแลกกับไอ้เจ้า piglin <laughs> หวังว่ากูจะได้นะ เอานี้มาเอาอันนี้มาอะไรที่มันยังไม่ได้เผาเอามาก่อนแล้วก็ อันนี้แยกมา ใส่เผาเรียบร้อยที่เหลือก็เอาไปได้ตัวก็ได้ครับใช่ครับเดี๋ยวเราค่อยมาจากเอ้ยเดี๋ยวนะ ผมว่าผมควรเอาออกอันนึงแล้วก็เผาเจ้าบล็อกอันนี้ไปเลย <laughs> กูจะทำขวานกูจะทำขวานไปตัดต้นไม้ นี่แหละของดีน้องเดี๋ยวเราเอาบ้านเราไว้ตรงไหนดีวะ บ้านเอ้ยเดี๋ยวผมมีอะไรให้ดูไว้ทุกคนคือมันจะมี item ชิ้นหนึ่งเว้ยที่เราเอาไว้ให้เจ้าตั๊กแตนนี้กินได้น่าจะอันนี้มั้งนี่ ใช่ปะ ใช่แหละ ใช่วะไม่ไม้เนี่ยนะ ใช่ครับเราน่าจะเอานี้ไว้ให้ตั๊กแตนกินได้แล้วเราก็จะขี่ได้แต่เราไม่มีอานผมจะขี่เขาอยู่นะแต่ว่าเรายังไม่มีอะไรเลย โอ้โหไม่ที่เดี๋ยวเกียร์มาเรียบร้อย เดี๋ยวนี้มีนี่เปล่า มาแทงไม้คราฟขึ้นมาเลยตามด้วยขวานนะครับซัดเข้ามาเลยปึ๊บ แบม damage 14โอ้แม่เจ้ามึงจะแรงไปไหนเนี่ยเดี๋ยวก็ลองนี่ อุ้ย รวดเร็ว รวดเร็วเหลือเกินพระเจ้าเฮ้ยเรามีป่าสนมาวะ <laughs> อยากได้ต้นสนอะมีวะบริเวณเนี้ยอุ้ยอยากได้ต้นสนอะ กูดูดิคือแบบรุนแรงมากเราแค่คลิกไปนิดเดียวเขาก็ กระจุยนะครับต้นหลังเห็นไหมแค่คลิกนิดเดียวต้นก็แตก โอ้พระเจ้าอันนี้ผมใส่ไว้ในมือนี่นะตัดไปด้วยนะครับผมแล้วก็ปลูกไปด้วยเวลาเราไปฟาร์มเนี่ยมันจะได้แบบว่าไม่ต้องเดินไปไกลอ่าฮะซึ่งถามว่าเราจะอัปเกรดบ้านให้มันใหญ่กว่านี้ยังไงหรอ แต่ตามจริงแล้วผมอยากจะได้ไอ้นี่ก่อนนะ ที่ปั๊มเลเวลอ่ะอยากจะได้ เราอัปเกรดบ้านหลังนี้ไหม ผมว่าเราอัปเกรดบ้านหลังนี้ด้วย พี่เวฟคะพี่จะอัปเกรดยังไงครับเนี่ยแค่นี้ก็ตันแล้วนะ <laughs> มันอัปเกรดได้ทุกคนทุกคนต้องเชื่อผมดิมันอัปเกรดได้เว้ยเดี๋ยวนะเอาประตูโอเคประตูมาแล้วก็เอาเจ้า นี่ฮะ โอเคผมจะ craft ขึ้นมาเพิ่มมา20อันเราจะใส่ประตู เอาใหม่ผมจะใส่ประตูไว้แบบนี้ อันนี้ก็ทุบออกปุ๊บโอเค เราจะนี่เรียบร้อยครับ <laughs> กูว่านะมันต้องมีใครคนสงสัยอ่ะมึงจะประหยัดไปไหนอะไรประมาณเนี้ย ว่ามันต้องมีคนงงอ่ะพี่มึงจะประหยัดไปไหนเนี่ยมึงสร้างให้มันดีๆหน่อยก็ได้ไม่ครับทุกคนผมไม่อยากจะให้วิวแถวๆนี้มันเสียเข้าใจไหมผมต้องการให้มันวิวดีอยู่อ่ะเนี่ยเห็นไหม นี่ไงบ้านเราเนี่ยมาอัปเกรด นี่ไงมาเป็น2ส่วนแล้วนี่ไงนี่เรียบร้อยอันนึงกั้นโอเคแล้วก็เอานี้มาครับ ครับปุ๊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 บแล้วก็ ผมต้องการไอ้เจ้านี่ โอเคเรียบร้อย40กว่าอันเราก็จะเอามาใส่ไว้ข้างบนปุ๊บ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 ใส่เป็นหลังคากันไม่ให้ monster มาโจมตีเราได้ แค่นี้บ้านของเรามันก็ดูใหญ่ขึ้นแล้วโอ้พระเจ้านี่มันบ้านหรือคอกไก่กันโอเคนะผมว่าเราควรที่จะต้องย้ายไอ้สองนี้ มาอยู่ในบ้านใหม่ เอาไปไหนดี มาอยู่ในบ้านใหม่ก็ อันนี้มา เรา ไอ้ตรงนี้วางไม่ได้นี่หว่ามันมีอันนี้กั้น อ่ะกูวางไว้ตรงนี้ก็ได้ เฮ้ยแล้วตรงนี้เราแก้ไหม ไม่ดีกว่า อันนี้มาเผาใบแล้วก็อันนี้มาเผาใบเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวเผาทองเลยอันนี้เผาทองเผาทอง โอเค เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะต้องไปขุด obsidian กันนี่หน่อยใช่แล้วเพื่อเราจะได้ไปล่าเจ้า Enderman แต่ความคิดผมว่าเราควรที่จะต้องเอาชุดเกราะก่อนไหม ใช่เพราะว่าเวลาเราไปล่า Enderman น่าจะง่ายกว่านี้ใช่ครับน่าจะง่ายแล้วก็ไม่น่าจะยุ่งวุ่นวายเอ้ยเดี๋ยวเอาน้ำไปด้วยเอาน้ำไปด้วยเผื่อเราไปเจออะไรดีๆ เฮ้ยแต่ว่าไปเนี่ย ทุกคนเนี่ยแร่ที่ผมหามาป่ะไอ้พวกแร่เทพเจ้าไอ้พวกแร่โหดๆอ่ะคือมันเป็นแร่อะไรที่ขุดนานมากคือแบบมันนานแข่งกับ obsidian เลยอ่ะทุกคน คือแบบแร่มึงแข็งมากอ่ะคือแล้วมันอยู่ในชั้นของหินแข็งด้วยวะทุกคนแล้วเวลาผมขุดนะโอ้โห รอเป็นชาติกว่ามึงจะแตกกว่ามึงจะพังฮัลโหลอะไรมันจะแข็งเบอร์นั้นข้างล่างนี้จำได้ว่าเรามีไอ้นี่อยู่ใช่ป่าวะ เอ้ยนั่นไงป่าสนอะ เอ้ยเราเฮ้ยอยากแวะ ขากลับค่อยมาเอาแล้วกัน <laughs> ขากลับค่อยมาเอาขากลับค่อยมาเอาเดี๋ยวขอไปเอาต้นสนก่อนพอดีว่าฉันต้องการอะไรนี่หน่อยแป๊บนึงนะผมขอเวลาสักครู่นะทุกคน ไม่ใช่อะไรหรอก คือ อัดคลิปไปแล้วนี้คอแห้งก็เลยต้อง จิบอะไรหน่อยใช่แล้วไปไหนดูดิตรงเอ้า เดี๋ยวป่ามันอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรออ๋อนู่น ข้อบอแล้วอุ้ยแต่ว่า เราต้องทำที่ปลูกเฉพาะนะเพราะว่าเวลาบางทีเราทำให้มันต้นใหญ่เกินไปทุกคนมันจะ ต้นเบลเลอร์ดอกไปกวนเดียวให้ตายเดี๋ยวเพื่อนเอา3ต้นเลยมา สวยงามโอ้โห4อันแล้ว5อันมี6ไหม6อันโอเค อันนี้ผมจะเก็บเอาไว้เพื่อที่เราจะได้เอาไว้สร้างบ้านนะครับเนื่องจากว่าผมชอบเสาบ้านที่มันเป็นไม้สนมากกว่า คือไม่ชอบเสาบ้านที่มันเป็นไม้โอ๊กอ่ะมันสีไม่สด แล้วบ้านเรามันจะดูแบบไม่เด่นอะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบไม่ชอบนี่หน่อย <coughs> รู้สึกเจ็บคอ <laughs> ช่วงนี้หลายคนถามเนี่ยพี่เวฟครับพี่เวฟช่วงนี้พี่ว่า จะกลับมา live stream ตอนไหนครับก็เจอกันวันเสาร์นะครับผมก็ดูอาการก่อนอีกรอบหนึ่งเนื่องจากว่า เหมือนกำเริบ <laughs> ยาหมดแล้วแบบมันต้องรอดูอาการเดี๋ยวทุกคนเอ้ยตรงนู้นไปได้ปะวะเอ้ยมันมีถ่านตรงนี้อยากได้ถ่านอ่ะ อู้ถ้ากูจะลงไปมันก็จะลึกเอ้ยแต่ว่าลงขึ้นมาได้นะวะ ยาฮู ลาก่อน มาแล้ว มาแล้วหนึ่งกูเทน้ำหมดเลย เราจะไม่มีทางตายเราจะเอาไปประมาณทั้งหมด18บล็อก ใช่ครับทุกคนฟังไม่ผิด18เอ้ยแต่ว่าอย่าบอกนะว่า เฮ้ย ไอ เวลาเราจะใช้ไปแค่ที่ขุดนี่มันก็เร็วเหมือนกันนะ ดูดิคือความเร็วเหี้ย เอาโง่เอาโง่ โง่ดีเว้ยโง่ดีเฮ้ยจะว่าไปไอ้บล็อก obsidian มันก็ไม่ได้แข็งนะเว้ยทุกคนเวลามันมาเจอกับไอ้เจ้าแร่แดงอ่ะ แต่ว่าทำไมแร่พวกมันเองทำไมมันแข็งจังวะคือผมพยายามขุดเดี๋ยวพาไปขุดนะเดี๋ยวเราจะเอานี้ไปนะครับผมทั้งหมด18ก้อนอ๋อ อุ้ยอย่าว่าไปมันก็ขุดเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยหรือว่าเราจะทำเป็นเอกเฮ้ยเดี๋ยวผมลองดิ โอ้โห แม่นึกว่าจะได้อะโถเอ้ยนึกว่าเราจะสามารถแบบขุดปุ๊บ obsidian แตกอะไรเงี้ยโถ เสียดายหรือว่าเราจะต้องใช้เป็น diamond วะ ผมว่าแน่ๆเลยว่ะทุกคนหรือว่าเราจะต้องใช้เป็นแบบ pickaxe diamond ถึงจะสามารถขุด obsidian แตกไปด้วยอะไรแน่เลยว่ะใช่ไหมว่าตอนนี้เราใช้เป็นเหล็กอะมันก็เลยแบบเหมือนจะไม่คำนวณบล็อกที่ทุบไม่ได้หรือเปล่า น่าจะใช่น่าจะใช่อะไหนดูดิกี่บล็อกละ13 14 15 16โอเคอีก2ก้อนเท่านั้นแล้วเราก็จะเป็นอิสระนะซึ่งถามว่าทำไมจะต้องเอา obsidian ไปมากขนาดนี้ก็ส่วนหนึ่งเลยผมต้องการเอา obsidian เนี่ยไปเอาเตรียมนะครับไว้ทำเป็นอุ้ย slime เดี๋ยวดู slime แบบ นี่แหละคุณค่าที่เราคู่ควร กูต้องการเชือกเพื่อกูไว้จับสัตว์ กูต้องการเชือกเพื่อกูไว้จับสัตว์กูจะเลี้ยงวัว มาเลเพื่อนนายคือ slime ตัวแรกที่เราเจอนี่เนี่ยเอาลูกมาเอาลูกมาเอาลูกมา อุ slime นี่น่าจะเป็นตัวไอ้ตับปั๊มเบเบดอย่างดีเลยมันเนาะดูดิ ตัวหนึ่งคือ drop เบเบดแน่ๆ <laughs> ตัวหนึ่งคือ drop เบเบดแน่ๆอู้เราได้มา11ก้อน นี่น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรการฆ่า slime แล้วได้ไอ้นี่เยอะสุดสำหรับผมแล้วแหละ คือปกติเราไม่เคยได้เยอะขนาดนี้ใช่ปะ แล้วกูจะขึ้นไปยังไง ทำไมสภาพการขึ้นมันดูลำบากโอ้ยอย่าทะลุนะ เวฟทะลุลงไปมันตายเลยนะโอเคครับ เอ้ยเดี๋ยวเราจะต้องเอา ไม่อยากจะขุดก้อนกรวดตรงนี้เลยรู้สึกใจคอไม่ค่อยดี เหมือนขุดไปแล้วเหมือนกูจะล่วงนี่แหละ เพราะฉะนั้นผมจะไม่เข้าไปขุดเขาแล้วกันนะ แล้วกูจะหาเอ้ยตรงนู้นมีเหล็ก มาเลยฮะ มีก้อนกรวดตรงอื่นไหมฮะ พอดีว่าผมต้องการก้อนกรวดนะครับไปค้าเป็นไฟแช็กพอจะมีไหมฮะเดี๋ยวขอดูในนี้นี่ฮะ ไม่มีเลยฮะ โอ้พระเจ้า มีไหมเนี่ยฮัลโหล โอเคครับมันไม่มีครับมันไร้วี่แววมากเลยครับผมไม่มีก็ไม่เป็นไรครับกูกลับก็ได้ครับ มันต้องมีดิครับถ้ากูกลับไปกูไม่มีแล้วกูจะไปนรกยังไงล่ะครับเดี๋ยวเฮ้ยตัวนี้มีทองมีทองมีทอง ไม่ได้แดกพี่หรอกน้องสายตาพี่ดี แป๊บเก็บกันโอเค วันนี้ฮะ เฮ้ย ไม่มีจริงเหรอวะมันจะเป็นไปได้ยังไง เดี๋ยวขอลองอ๋อนี่ไงโอ้โหมึงจะเอากี่กวดอ่ะ ถล่มทลายขอบคุณครับ ขอบคุณครับลาก่อนครับไปแล้วครับไม่ให้ยิงหรอกมาเดี๋ยวเราจะไปที่นรกนะครับผมแล้วก็พี่เว็บเดาว่าเราน่าจะต้องไปหาตัวแรกเลยนั่นก็คือ Piglin แล้วเราก็จะเอาไอ้เจ้า ทองที่เรามีทั้งหมดไปแลกกับ Piglin เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเราจะได้ของตามที่เราต้องการหรือไม่ ถ้าเกิดว่าได้ก็ดีนะแต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็ <sighs> ไม่รู้อะแต่ความจริงก็อยากให้มันได้นั่นแหละแล้วตอนนี้ก็กลางคืนด้วย น่าไล่ Enderman เนาะ ตกใจหมดเลย เดี๋ยวกูตกใจหมดเลยมึงชาร์จระยะเผาขนอีว่าเอ้ยมึงจะมาระเบิดตอนนี้ไม่ได้นะเพื่อน อันตรายแหม โอเคไป ไม่มี Enderman เกิดสักตัวหน่อยเลยไม่มีให้สักตัวหนึ่งก็ไม่มีเลยไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ได้ ก้อนกรวดมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวดูดิกูจะทุบได้ป่ะไม่ drop เลยโอ้ยขอบคุณครับ ไม่ drop เลยโอ้เป็นไงล่ะ โอ้เดี๋ยวไปนึงกูจะวางใส่ไหนดีวะเอ้า แล้วมึงดับไฟตัวเองทำไมเนี่ย แป๊บนึง แป๊บผมจะวางใส่บล็อกอะไรดีวะ <laughs> วางใส่บล็อกประตูก็ไม่ได้ เดี๋ยวเอาเก็บก่อนไอ้นี่ก็เดินตามกูจังเลยออกไปโอเคตายครับ เอ้ยทำไมมันไม่ได้เหรอวะทุกคน เอ้ย มันจะซวยขนาดนั้นไหมคนน่ะ มึงจะซวยขนาดนั้นไหมเล่า โอเคแล้วก็เหล็กหนึ่งก้อนนะครับ โอ้มีหลายก้อนเลยด้วย คราฟเสื้อเดี๋ยวนะคราฟเสื้อคราฟหมวก ใส่ไว้ก่อนแล้วก็เผาทองไว้ด้วยแล้วก็คราฟรองเท้า <laughs> กันแม่ monster มาโจมตีเรายังไงล่ะแล้วก็อันนี้มา เราจะเอาประตูนรกเอาไว้ตรงนี้ ใช่แล้วผมจะเอาไว้ไกลบ้านนิดนึงนะครับเราจะเอาไว้ใกล้บ้าน1 2 3 4แล้วก็ขยับมาด้านข้าง1 2 3 4เรียบร้อยแล้วเราก็จุด โอ้เล่แต่ว่าก่อนที่มึงจะไปเราควรที่จะต้อง craft จากสิ่งนี้ก่อนนั่นก็คือแท่นแลกของนั่นเอง แล้วมันอยู่ไหน แท่นแลกของกับ Piglin แท่นแลกของกับ Piglin ว้าวเหมือนจะไม่มี มีดิไม่มีได้ไงวะ แท่นแรกของกับพลิกชิบหายแล้วทุกคน มันใช้อะไรแรกวะทองเหรอแท่งทองอ่ะเดี๋ยว แท่ง ทองนี่ไง แท่งทองสามารถคราฟเป็นเจ้า นั้นได้นี่ไงเจอแล้วอ๋อใช้เป็นทองโอเคเข้าใจละ รู้วิธีการคราฟแล้วเอานี่มาปึ๊บ แล้วก็นี่มา แล้วก็วางปึ๊บปึ๊บปั๊บ กูมี24ก้อน26แล้วแล้วก็มีไหมโอ้30ก้อนเป๊ะ <laughs> สุดท้ายมึงได้ราคาเดิมโอเคไปเราไปดีกว่า หวังว่ามันจะแลกได้นะทุกคน ถ้าเกิดว่าแลกได้ก็ถือว่าดีไปนะครับ มาแล้ว อุ้ย แป๊บนึงนะมันจะเจอปราสาทอุ้ยมาถึงมาเจอปราสาทเลยป่ะ ของดีมาเดี๋ยวนะมีอะไรบ้างวะ โอเคไปเราลงข้างล่างดีกว่า <laughs> ไม่อยากจะสู้กับมันอ่ะรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบขี้หน้ามันเท่าไหร่อ่ะ วันนี้เลิก พ่อแม่ไปไหนหรอ พ่อแม่มึงอยู่ไหนเนี่ย เอามาแลกของเลยดิ เอาไปไหนหมดวะ เอ้ยทำไมมึงปล่อยลูกมึงอยู่ตรงนี้ตัวเดียวเนี่ย วันนี้เพื่อนพลิกกินเราต้องการพวกนาย มันไปไหนหมดวะ หรือกูต้องไปปราสาท โอ้ไปปราสาทกูตายแน่เลยทุกคนเพราะอะไรรู้ไหมผมไม่อยากจะสู้ไอ้เจ้าแก๊สอะมันดูน่ารำคาญอะอ่ะเดี๋ยวเราลองวางนี่ นี่ครับทุกคนเห็นไหมว่าเมื่อเราเนี่ย ดูมันสนใจวะนะเดี๋ยวยัง <laughs> คืนนี้เนี่ยเราสามารถเอาทองมาใส่เว้ยแล้วทีเนี้ยบลิกกินอ่ะมันจะเอาเดินมาแล้วก็แลกกับเราในเครื่องนี้แบบ auto เลยใช่แล้วครับเดี๋ยวนะขอขึ้นไปดิ มีตัวลูกอยู่ตรงนี้ข้างบนอีกหนึ่งแล้วฝั่งนู้นเราอุ้ยอยากจะข้ามไปฝั่งนู้นมากกว่าถ้าเราข้ามไปฝั่งนู้นนี่น่าจะสามารถแลกได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เจอบอสที่ผมยังไม่อยากจะสู้ด้วย หวังว่า มันจะไม่เกิดใส่เราแล้วเราตายใช่ไหมโอ้โหบรรยากาศ ไม่ค่อยดีเลยโอเคเอานี่มาถ้าผมตกตายก็จบซีรีส์เลยแล้วกันนะทุกคนนะ <laughs> ดูสภาพแล้วกูตกไปไม่น่าจะเหลือไอเทมสักชิ้นน่ะถ้าตกไปปั๊บกระจายลงลาวาแน่ๆแหละเฮ้ยข้างล่างนั่นไงมีอีกตัวหนึ่ง มีตัวเดียวเหรอ มันมีน้อยจังวะไม่นึง เราลงตรงนี้ก็ได้ทุกคน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ค่อยๆลงค่อยๆลง นี่แหละนี่แหละนี่แหละ กูได้ลงหน่อยเว้ย แล้วข้างล่างกูจะไปยังไงของกูวะเนี่ย เดี๋ยวมันต้องมีทางเดี๋ยววะ มีตัวเดียวเหรอ ทำไมมีน้อยจังวะ <laughs> อู้ปราสาทมึงก็ใหญ่ใหญ่แล้วมึงอยู่บริเวณปราสาทแล้วมึงมีตัวเดียว ไม่หรอกมั้ง โอ้โหเจ็บ ขาแทบหัก มาแล้วลูก พ่อมาแล้วลูก เองอยู่ไหนลูกเอ้ย พ่อลำบากลำบนเดินตามหาเองตรงนู้นมีตัวเด็กอีกหนึ่งตัว แค่นี้เหรอ มีแต่ตัวเด็กไม่มีตัวใหญ่เลยเลยมานี่มา เราจะมาแลกกับเขานะฮะเราจะวางแท่นนี้ก่อน แล้วก็ตามด้วยปุ๊บ เอามาแล้วอ่ะ นี่ไงมาแล้ว มาอะไรอย่ามองหน้าอย่างนี้สิใจคอไม่ดี มาแล้วอ่ะ ว่า อ้าว แลกสิ แลก กว่ามึงจะแลกให้กู วิ่งกูก็เสียวตั้งนาน นึกว่าจะไม่แลกซะแล้วนั่นแหละ เราจะมาดูอ้าวนี่เห็นไหมได้น้ำยามาแล้วครับผม1 ขวดใช่ก็จะเป็นประมาณนี้แหละเวลาเฮ้ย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  มึงตีกูทำไมเนี่ย มึงตีกูทำไมอ่ะ อุ้ยเอาแลกของกูแล้วมึงทำการค้านี่แน่ นี่แน่นี่แน่ อะไร มึงห่วงทอง ขอหน่อยละกันแหมนี่ก็ใจร้ายจังเลย ขอทองนิดขอทองหน่อยวิ่งมาตีกูเฉยเลย ได้มาอีก4 ก้อนเนี่ยกูจะเอาไว้แลกกับมึงเทๆเนี่ยกูก็มาขุดให้มึงเทๆมึงก็มาทำลายร่างกายกู โอ้โถเพื่อน ไปนู่นดีกว่าไหม ไปนู่นดีกว่าน่าจะดีกว่าแหละแต่ไปไงเท่านั้นเองน่าจะต้อง ข้างบนโอเคไป let's go เราต้องไปข้างบนแล้วทุกคนเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้เราฆ่ามันตายไปแล้ว <laughs> อะไรวะก็อยู่ๆมึงก็เดินมาตีกูเฉยเลยคืออะไรคือทองกูมันไม่มีคุณภาพเลยนี่ทองจากโลกเลยนะเว้ยนี่มันไม่มีนรกนะครับที่นี่มีแต่เศษทองนะครับ ผมอุตส่าห์เอาทอง limited edition มาขาย แหมทำกูซะเจ็บเชียวโอเคไปขึ้นบนเดี๋ยวทุกคน ตรงนี้รู้สึกเหมือนจะไม่ปลอดภัย อึ๊บค่อยๆไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่โอ้ยกูก็เสียวไอ้แท่งนี้เหลือเกิน ไอ้แท่งลาวาตะก้อนเนี้ยน่ากลัวชิบหาย กูก็อยากจะมีดาบบินเหลือเกินตอนเนี้ย ดาบบินจ๋าพ่อคิดถึงเองแล้วลูก เมื่อไหร่จะมาหาพ่อลูกเอ้ย นั่นไงเอาอีกแล้วเดี๋ยวปิดไปก่อน ไม่ได้แดกพี่หรอกน้อง มีตัวอะไรปะวะไม่มี โอเค แต่ทำไมรู้สึกว่ามันไกลจังมันไม่โผล่โอ้นี่ อุ้ย อุ้ย อุ้ยตายไม้กรีดถึงพอดีเลย เดี๋ยวเราใส่ชุดทองนะเพื่อน นายจะทำร้ายเราเลย แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวกูใส่ชุดทองไม่ใช่พวกเดียวกับมึงอ่ะ นายจะไม่ทำร้ายเราใช่ไหมเพื่อน เอา ไปเลยแล้วนายล่วงไปแล้ว อย่านะ เราแค่จะมาทำการค้าด้วย สวัสดีเพื่อน เรามีของมาแลกฮิ เอาเลยเอาเลยครับช้อปปิ้งตามไปตามไปครับเอาเลยเอาเลย นี่ครับผมมีทองมาขายกับพวกคุณนะครับเชิญเลยครับตามไปเลยตามไปเลย ตามไปเลยครับตามไปเลยครับ สนใจไหมสนใจหยิบไปแล้วครับ1คนโอเคดีมากดีมากอันนี้ก็ไปแล้วครับเชิญเลยครับเชิญเลยตลาดนัดวันนี้ลดแลกแจกแถมลดแลกแจกแถมครับ ว้าวเหล็กได้มา26เศษขอบคุณมากครับลดแลกแจกแถมครับลดแลกแจกแถม แต่ทำไมมันรู้สึกมันเดินหนีไปหมดแล้ววะ ไม่นะเพื่อน เราสาเอาโอ้โห obsidian สิ่งที่กูได้คือ obsidian อู้แล้วก็มีตัวหนึ่งรอฆ่ากูอยู่ข้างล่างด้วยเอ้าแล้วก็มีตัวหนึ่งเอ้า อ๋อพวกมึงโง่นี่เอง <laughs> ทำไมมีแต่ตัวโง่ๆจะไม่มันเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้า กูมาทำการฆ่ากูครับ อันนี้อะไรน้ำยาทนไฟกูเก็บไว้ก่อนเลย อะไรกูแค่มาทำการค้าด้วยเนี่ยกูผิดอะไรเนี่ย สิ ความเร็วสายวิญญาณอย่าแลกของงอนแลกของงอนแลกของงอนเดี๋ยวกูจูก่อน แลกของเว้ยแลกของอันนี้มาทำการค้าด้วยนะเนี่ย ไม่ครับผมจะยังไม่ทำร้ายพวกเขาเราจะปล่อยให้พวกเขาเนี่ย แลกของกับเราไปก่อน อะไรวะเนี่ยสายวิญญาณ obsidian ร้องไห้อ๋อ นี่เอาอีกแล้วแลกอีกแล้ว <laughs> แต่มันก็ได้ดีอยู่นะ เดี๋ยวว่าลูกอะไรอะลูกธนูเรืองแสงอะไงได้มาจากของชิ้นนี้ นี่แลกเรื่อยๆครับแต่ทำไมคุณรู้สึกว่ามันแลกกันช้าจังวะมันมีแบบ เราน่าจะโยนเลยเนาะ obsidian ไม่ใช่บล็อกควอต กูขุดเอานี่ก็ได้เนี่ยเพื่อน ขอ ender pearl ไหม ender pearl นี่แลก ไม่ drop เลย <laughs> เดี๋ยวดูดิอีกชิ้นหนึ่งคืออะไร <laughs> ได้เหมือนเดิมครับว้าวดีจังเลย ว้าวอันนี้ได้อะไรไหมหายไปแล้วเอาว้าว มีไหมสองตัวแรกไหมแลกไหม แล้วสักลูกเลยกูชื่นใจหน่อยเฮ้ยโอ้โหก้อนกรวด โอเคก็สุดๆแล้วฮะก็ได้แค่นี้แหละ <laughs> ทำไมมันดูง่อยอย่างวะไม่มีอะไรดีๆกูเลยอ่ะนี่กูมาแทบตายเนี่ย เดี๋ยวดิเดี๋ยวก่อนลงไปนี่เผื่อมันมีอะไรให้กูปล้นไม่น่าจะมีหรอกมั้งเนี่ยห้องนี้ไงน่าจะมีให้เราขโมยอยู่ เราลงไปได้ใช่ไหม ใช่ครับ ทอง เจอ เฮ้ยเฮ้ยไปก่อนเฮ้ยปั๊บปั๊บไม่ได้แดกกูหรอกกูบอกเลยกูจุกเก่ง กูได้ของที่จะไปแลกกับพวกมันละ <laughs> คนบ้าอะไรเอาของคนอื่นไปแลกกับของมันเนี่ย <laughs> เฮียเอาของวิกกินไปแลกกับวิกกินอีกทีหนึ่งโอ้ และแล้วเราก็มีทองทำธุรกิจมากมาย โอเคทุกคนงั้นก็นะครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ไปแค่นี้ก่อนละกันขอบทุกคนมากผมที่รับชมเดี๋ยวพี่เวฟเนี่ยขอไปไล่หาแลกของกับเจ้า Piglin เพื่อหา Ender Pearl ก่อนแล้วกันไม่รู้ว่ามันจะ drop หรือเปล่าก็หวังว่ามันจะ drop นะครับผมแล้วก็น้ำยากันไฟเนี่ยถ้าเกิดว่า drop มาผมก็จะเก็บเอาไว้นะครับเนื่องจากว่าเวลาเราใช้ในนรกเนี่ยค่อนข้างที่จะจำเป็น คือมันของดีเลยแหละ เอาอีกแกเอาอีกแกวิ่งทำร้ายกูอีกแกเอาอีกแกเอาอีกแก เอาอีกแกโอ้มีอิด Nether ด้วยแต่ไม่ต้องการครับผมโอเคไปทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมไปแล้วฮะ คลิปนี้กูยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย ได้แต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยไอเดินบนทรายวิญญาณบวก1เนี่ยโอ้ยของงู